สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของฮั่งเส็งเช้าบ่ายนะคะ ประจำวันที่ 18 สิงหาคม 65 นะคะคำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะ เป็นแค่แนวทางการวิเคราะห์ตัวเลขแต่ละแนวทางแค่นั้นนะคะสำหรับฮั่งเส็งเช้าตัวเด่นก็คือ 0 กับ 1 นะ ตัวรองก็คือ 2 กับ 3 0 ก็ 0 0 0 1 0 2 0 3 0 4 0 7 0 8 0 9 เลยเนาะ 10 12 13 14 18 19 จับคู่ก็ 0 1 1 0 0 2 2 0 0 3 3 0 1 3 3 1 1 2 2 1 เนาะ201 013 212 123 002 เนาะหรือเพื่อนๆจะจับคู่เอาเองก็ได้นะก็ขอให้โชคดีนะคะ จับคู่ซื้อ VIP ด้วยนะ ต่อไปฮั่งเส็งบ่าย ตัวเด่นก็คือ 5 กับ 8 ตัวรองก็คือ 6 กับ 7 50 เริ่มต้น 50 ก่อนนะ 50 51 52 53 55 57 59 80 81 82 85 86 87 ไปจนถึง 89 นู่นเลยนะ 3 ตัวก็ 582 758 579 768 578 จับคู่ก็ 57 75 56 65 58 85 86 68 67 76 87 78 นะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีทั้งสองแนวทางนะคะ เช้ามาซื้อบ่ายเด้อจับคู่ซื้อ VIP ด้วยก็ได้นะสำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่กดติดตามกด Subscribe กดไลค์ให้กับช่องน้ำเพชร พารวยนะ โชคดีทุกแนวทางค่ะ สวัสดีค่ะ